สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านกลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับ Bitkub Academy ที่จะมามอบความรู้เกี่ยวกับทุกสิ่งที่คุณต้องการนะครับ โดยวันนี้นะครับกายจะมารีวิวเจ้าตัว Hardware Wallet จากค่าย Ukiss กันกับรุ่น Hugware นะครับผม เป็นยังไงครับเจ้ากล่องตัว Hardware Wallet จากค่าย Ukiss รุ่น Hugware อันนี้สวยใช่ไหมล่ะ โดยวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูเจ้าตัววิธีการใช้งาน Hugware เรามาดูก่อนว่าเจ้าตัวบริษัท Ukiss คืออะไร และเจ้าตัว Hardware Wallet Ukiss มีความแตกต่างอย่างไรจาก Hardware Wallet อื่น ๆ ที่ผ่านมาครับผม ไปดูกันเลย ปิ๊ง Ukiss Technology เป็นบริษัทสตาร์ทอัพด้านเทคโนโลยีจากประเทศสิงคโปร์ ก่อตั้งโดยผู้เชี่ยวชาญในวงการที่ประสบการณ์มากกว่า 30 ปี ซึ่งประกอบด้วยผู้เชี่ยวชาญด้าน cryptocurrency และระบบรักษาความปลอดภัยข้อมูลของบล็อกเชนนั่นเองครับ โดยมีเทคโนโลยีที่ได้รับการจดสิทธิบัตรในตลาดและประเทศต่างๆ มากกว่า 20 แห่ง เช่น ภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก ประเทศจีน สหรัฐอเมริกา และทวีปยุโรปนั่นเองครับ ซึ่งเป้าหมายหลักของ Ukiss คือการทำให้การเก็บรักษาสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างปลอดภัยเป็นเรื่องง่ายสำหรับทุกคน ส่วนเจ้า Hardware Wallet ตัวนี้คือ Hardware Wallet เครื่องแรกของโลกที่ได้รับการจดสิทธิบัตรตัวเทคโนโลยี ที่สามารถสร้างและเชื่อมตัว Master Seed เข้ากับตัวอุปกรณ์ได้โดยตรง ผ่านระบบ sync ข้อมูลระหว่าง Master Seed กับ Private Key ครับผม โดย Hardware นะครับจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ 2 อย่างนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Authentication Key หรือว่า A Key และตัว R Key หรือว่า Rescue Key นั่นเองครับผม A Key จะทำหน้าที่ปกป้อง Private Key เมื่อผู้ใช้ต้องการทำธุรกรรมเกี่ยวกับคริปโตเพียงแค่เสียบใช้งาน A Key เข้ากับคอมพิวเตอร์ทำให้ไม่จำเป็นต้องเปิดเผย Private Key ให้เครือข่ายที่เราต้องทำธุรกรรม และหากผู้ใช้ทำ A Key สูญหาย ก็สามารถใช้ R Key ในการกู้คืนข้อมูลทั้งหมดที่เรามีในตัว A Key รวมไปถึงการรีเซ็ตรหัสผ่านทั้งหมดทำให้ไม่จำเป็นต้องใช้ Recovery Phrase ที่เป็นชุดคำยาวๆ อีกต่อไปนั่นเองครับ Hardware Wallet สามารถใช้งานได้กับบล็อกเชนชั้นนำมากถึง 16 เครือข่ายเลยครับผม ไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum Binance Smart Chain Avalanche หรือ Polygon เป็นต้น และจะมีบล็อกเชนที่สามารถรองรับได้เพิ่มเข้ามาอีกทุกไตรมาสอีกด้วยนะครับผม นอกจากนี้ยังมี UKISS Hub เป็นแพลตฟอร์มสำหรับการเข้าใช้งานบริการต่างๆของ Ukiss และใช้จัดการเจ้าตัว Hardware Wallet Hugware ได้อีกด้วยนะครับ เช่น การตั้งรหัส การตั้งค่าสำรองข้อมูล และการกู้คืน Wallet ได้อย่างสะดวก รวดเร็วครับผม อีกทั้ง Ukiss Hugware ยังได้รับรางวัล Best Hardware Wallet of the Year จากงาน Crypto Expo Asia 2022 อีกด้วยนะครับ โอเคครับผมหลังจากที่เพื่อนๆ ได้รู้จักเจ้าตัวบริษัท Ukiss และเจ้าตัว Hugware กันไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปเราจะมาดูกันว่าวิธีการใช้งานเจ้าตัว Hugware Hardware Wallet ตัวนี้ใช้งานอย่างไร หากพร้อมแล้วไปดูกันได้เลยครับ ก่อนอื่นเตรียม A Key กับ R Key ไว้ให้พร้อม จากนั้นดาวน์โหลดแพลตฟอร์ม Ukiss Hub จากเว็บไซต์ www.ukiss.io/downloads และเริ่มกดใช้งานโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์ของคุณได้เลยครับ หากเป็นการติดตั้งเพื่อใช้งานเป็นครั้งแรก โปรแกรมจะนำเพื่อนๆไปที่หน้า Get Started หลังจากที่คลิกที่ Get Started แล้วให้ทำตามคำแนะนำที่ปรากฏบนหน้าจอได้เลยครับ ซึ่งในกระบวนการนี้เพื่อนๆ ไม่จำเป็นต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตในการกำหนดค่าเริ่มต้นสำหรับการใช้งาน Hugware นะครับผม เพราะกระบวนการทั้งหมดนี้เกิดขึ้นแบบออฟไลน์ จึงปลอดภัยหายห่วงนั่นเอง หลังจากที่ Get Started แล้วจะมีคำแนะนำให้เพื่อนๆ เตรียม A key กับ R key ไว้ให้พร้อม หลังจากนั้นคลิกที่ปุ่ม Next ได้เลยครับ ทำการเชื่อมต่อ A key เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ แล้วรอให้แพลตฟอร์ม UKISS Hub ตรวจสอบการเชื่อมต่อของ A key เมื่อเชื่อมต่อแล้วระบบจะทำการ generate key เข้าไปใน Hugware หลังจากเสร็จแล้วให้กด next เพื่อทำการเชื่อมต่อ R key ต่อไปครับ ทำการเชื่อมต่อ R key เข้ากับคอมพิวเตอร์ของเพื่อนๆ และรอให้แพลตฟอร์ม UKISS Hub ตรวจสอบการเชื่อมต่อของ R key อีกครั้งครับ เมื่อเชื่อมต่อแล้วระบบจะทำการ generate key เข้าไปใน Hugware และจับคู่ A key กับ R key เข้าด้วยกันครับ หลังจากการเชื่อมต่อ A key และ R key เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการตั้งรหัส PIN ให้กับทั้ง A key และ R key ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับการตั้งค่าเริ่มต้นสำหรับการใช้งาน Hugware เท่านี้ Hugware ของเพื่อนๆ ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆ สามารถเข้าไปเพิ่ม Wallet สำหรับการเริ่มต้นใช้งานเก็บเหรียญต่างๆ บน UKISS Hub ได้ง่ายๆ โดยการกดเข้าไปที่ UKISS Wallet คลิกที่ Add Wallet หลังจากนั้นเชื่อมต่อ A Key และกดรหัสผ่านครับผม จากนั้นให้เลือก Wallet ที่ต้องการแล้วคลิกที่ Add Account จากนั้นกดรหัสผ่านตั้งชื่อบัญชี และคลิกที่ Create เมื่อต้องการเพิ่มสินทรัพย์เข้าไปในบัญชี ให้กดเข้าไปในบัญชีที่ต้องการ และคลิกที่ Add Asset ต่อมาให้กดรหัสผ่าน หลังจากนั้นเลือกประเภทของสินทรัพย์ที่ต้องการ แล้วคลิกที่ Add เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ ในส่วนของการส่งสินทรัพย์ ให้เพื่อนๆ คลิกไปที่ Send ตรงแถบเมนู ให้กดรหัสผ่าน และเลือกบัญชี ใส่ address ของกระเป๋าที่เราต้องการจะส่งไป เลือกประเภทของสินทรัพย์และกรอกปริมาณที่ต้องการ หลังจากนั้นเลือกค่าธรรมเนียมแก๊สแล้วคลิกที่ next แต่อย่าลืมตรวจสอบรายละเอียดต่างๆ ให้ถูกต้องก่อนคลิก Send แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ในส่วนของการรับสินทรัพย์ ให้เพื่อนๆ คลิกไปที่ Receive ตรงแถบเมนู เลือกบัญชีและประเภทของสินทรัพย์ กดแชร์ที่อยู่หรือ QR Code ให้ผู้ส่งสินทรัพย์เพื่อดำเนินการโอนย้าย เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับสาระน่ารู้จาก Bitkub Academy หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้วิธีการใช้งานและก็ความพิเศษของเจ้าตัว Hugware Hardware Wallet จากค่าย Ukiss ตัวนี้กันนะครับผมสำหรับใครนะครับที่สนใจสั่งซื้อเจ้าตัว UKISS Hugware ตัวนี้นะครับผมก็สามารถติดตามได้ใน www.ukiss.io นะครับโดยเพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ในราคาประมาณ 4,600 บาทนั่นเองนะครับ เพื่อนๆสามารถติดตามสาระดีๆจาก Bitkub Academy ได้หลายช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Bitkub Academy Facebook Page Bitkub Academy YouTube Channel Bitkub Academy TikTok Bitkub Academy แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย
Bitkub Academy จุดเริ่มต้นของนักลงทุนมือใหม่